ตอนนี้บ่ายสามห้าสิบนะครับ น้ำปล่อยมาได้ประมาณ สามชั่วโมงแล้ว สีน้ำเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหม ก็ ข้างบ้านริโชคนะครับ ข้างบ้านริโชค นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมจะมาเดินจงกรมด้วย ฟังเสียงน้ำไปด้วย ถูกจริตมาก พระพุทธเจ้าท่านได้สอนว่าถูกจริตที่ใด ถูกจริตอะไรก็ทำอย่างนั้นนะครับผม ในการปฏิบัตินะ นี่น้ำจากร่องข้างนอกเห็นไหม เยอะ เริ่มเอ่อขึ้นมานะ ถ้าฤดูฝนมันจะเต็มเลย มันก็จะอาจจะเอ่อขึ้นมา ถ้าฝนตกไม่หยุดน้ำมาแรง ตอนนี้ท่อนี้ยาวน่าจะสองท่อนต่อกัน เป็นไปได้ว่าช่วงรอยต่อเขาอาจจะ โบกปูนไม่สนิท น้ำมันก็เลย ไหล ออกไปข้างๆเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ เห็นไหมเห็นเห็นเงาสะท้อนไหม นะเงาสะท้อนน้ำเนี่ยเห็นไหมนั่นแหละเล็กๆนั่นนะ นะครับ แต่โดยธรรมชาติถ้ามันไม่ไปเยอะไม่เป็นไรบ้านผม ไม่อันตรายอะไรนะ คิดว่าคงไม่อันตรายคิดว่านะ นี่ก็ ความสุขมากมาย ร่องน้ำเล็กๆเสียงน้ำมันกระเทาะกระทบเหมือนน้ำตก มีความสุขมากผมชอบมากเลย ผมเป็นคนชอบน้ำนะ พอมาตรงนี้ ก็เป็นเสียงอย่างนี้ สะท้อนในวงกลม กำเนิดเสียง น้ำกระเฉาะ สูงต่ำ พอเดินไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มเงียบ ผมเดินพาไปดูถึง ท้ายสวนพื้นที่หนึ่งไร่ของ น้องชายพี่สาว เนี่ย พอมีตรงนี้ เนี่ยมีอะไรขวางก็จะเป็นเสียงน้ำกระทบ ไพเราะมาก เสียงจากธรรมชาติ น้ำแรงประมาณนั้นเห็นไหมตรงพื้นถนนเนี่ยเกือบเกือบท่วมเลยเห็นไหม พอมาตรงนี้ปกติมันจะตื้นนะ ช่วงฤดูน้ำฝนน้ำลานี่มันลึกลงไปแล้วนะเห็นไหมลึกลงไปแล้ว ลึกลงไปเลย แล้วตรงนี้ที่คราวที่แล้วโดนน้ำเซาะเพราะว่า ทางข้ามร่อง จุดที่สอง มันจะบอกว่า มันมันมันดินเหลวผมเลยต้องไปทำอย่างที่เห็น เนี่ยตรงนี้ก็มีเสียงน้ำ ตรงนี้แยก พี่ชายบอกว่า ใครมาอยู่ ก็มาแก้ไขไป ตอนนี้ก็ช่างมัน เป็นเรื่องธรรมชาติของ ดิน น้ำ นะครับผม อ่ะเห็นไหม ก็ประมาณนี้ นะ ประมาณนี้นะครับผม พาเดินดูกลับอีกหนึ่งรอบ นี่คือร่องน้ำอย่างที่ อยู่ข้างนอกอ่ะคือจุดของเพื่อนบ้านทิ้ง ก็ไปขอเข้ามาเขาไม่เอาแล้วเขาไม่ได้ใช้ นี่ต้นมะขาม เมื่อก่อน ออกฝักเยอะออกผลเยอะพอน้ำเยอะมันไม่ค่อยออกแทบไม่ออกเลย ไม่ออกเลยมะขามไม่ชอบน้ำเยอะนะครับ มะขามหวานก็เสียดายผมก็ชอบกินนะ เมื่อลำคลองมา มันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ นี่ ตอนนี้น้ำก็สวยนะสีสวย นี่ผมยืนอยู่ เงาจะได้ไม่บัง นี่สวยไหม ไหน สวยงาม สวัสดีครับ